กราบสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมจั๋งสืบพันธ์ Channel ก็กลับมากันใน EP ที่ 2 แล้วกับเกมที่มีชื่อว่า <coughs> เหี้ยสำลักเลย <coughs> ขออภัยฮะ <coughs> โอเคครับวันนี้ก็กลับมากันใน EP ที่ 2 แล้วครับกับเกม Ark Survival Evolved ผจญภัยโลกไดโนเสาร์นะครับ แต่วันนี้ภารกิจของเราก็ จะมาจับไดโนเสาร์นะจาก EP แรกที่ผมแอบไปฟาร์มมานิดหน่อยผมก็ มีบ้านนะเริ่มดูดีขึ้นมาแล้วอ่ะ ดูบ้าน เริ่มดูดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งมีที่เก็บของมีเตาเผา แล้วก็เตียงนอนนี่เห็นแล้วใน part แรกโอเค วันนี้เราก็จะไปจับสัตว์กันนะ เดี๋ยวแป๊บนึงมันกดอันนี้ไม่ได้แป๊บนะแป๊บ โอเคมาแล้ว มา ของที่เราต้องเตรียมก็น่าจะมี ยาสลบนะ นี่เลยโอเคผม craft ไปแล้ววิธีการ craft ยาสลบก็ง่ายๆครับแค่คุณหาเบอร์รี่ม่วงมากับ เนื้อเน่า แล้วก็ใช้เนื้อเน่าประมาณ5กับ เอ้ยไม่ใช่ดิเนื้อเน่า1เบอร์รี่5จะเป็นในนี่นะ จะเป็นยาสลบ เราก็เอาไปใช้กับสัตว์ เราก็ต้อง craft ต่อไปก็นี่เลย เอาสัก10พอน่าจะพอ หนูยาสลบ เราจะไปจับสัตว์กันแล้วก็คาบอ่านด้วย ว่าเราจะจับตัวอะไรเจอตัวอะไรเราก็จับเลยจะเป็นสัตว์ตัวแรกของเรา โอ้ skill ผมเยอะมากเลยผมยังไม่ได้อัพเดี๋ยวค่อยมาอัพแล้วกัน จับสัตว์ก่อนดีกว่า โอเค แรกเลย ต้องออกไปหาเฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนผมเห็น raptor เลย จิมี่ raptor นี่หว่า จับไหมจับแม่งเลย จับแม่งเลย ต้องหาที่สูงๆเล่นนะ จะอยู่แถวบ้านด้วย เฮ้ยเอาไงดีวะ เฮ้ยจระเข้ฟาดหาง เฮ้ยใช่ raptor จริงด้วยเฮ้ยเดี๋ยวผมว่าผมมีวิธีแล้ว ผมจะซุ่มยิงจากบนบ้านแต่ผมจะคาบกระไดก่อนแล้วก็ขึ้นไปบนบ้าน เชือกใช่ไหม ได ไม่ได้ครับนี่ว่า ไดอยู่ไหนเอ่ยนี่ไดลิง เอจัดว่าแจม แล้วเหมือนต้องใช้ฟางนะ นี่ไงโอเค ไม่อยู่หน้าบ้านผมเลย ไม่อยู่หน้าบ้านผมเลยนะผู้ชมผมเอาผมตายหาแน่ เดี๋ยวผมไม่ได้ลิง บ้านตามไปข้างบ้านเลยแล้วกัน คราวนี้ผมก็จะซุ่มยิงจากข้างบนได้แล้ว มันอยู่ไหนวะ ผมไม่เห็นมัน รอมันมาก่อนโอ้ตรงนั้นมีไซเซราท็อป ไปจับแล้วกันเรายังขี่มันไม่ได้ วะ ผมไปวิ่งล่อมันมาเนี่ยจะทันผมว่าผมวิ่งไม่ทันเนี่ยโอ้มันอยู่นู่นอยู่นู่น จะโดนไหมโอ้สองตัวเนี่ย ตอดมันก่อน มาตีบ้านผมพังแน่เลย โอ้ raptor โอ้ระยะนี้โดนยาก บอกไว้เลยว่าโดนยาก ยากมาก เดี๋ยว ของก่อนให้กระเป๋ามันเบาๆก่อน ออกไปในตายแน่เลยบอกไว้เลยว่าตายอย่างเดียว ไป เบาๆไว้ แล้วผมไปวิ่งลอดมา ว่าผมจะไปวิ่งลอดมา ผมใส่เกียร์หมามาเลย น่าจะทัน มาดิ มาดิ ไหม ระยะนี้ล่ะ ไม่โดน ระยะนี้ล่ะ ไม่โดนวะ <laughs> ไม่โดนหรอกคุณผู้ชม เฮ้ยมันมาปะ นี่ โอ้ยยิงได้ประยุทธ์มากไม่โดนเลย ไม่พลาด ไม่พลาดพลาด มานี่มันไล่ผมแน่เลย มีสองตัว แต่ตัวเดียวผมยังพอสู้ได้ ตัวนี้แย่เลยเนี่ย เอาไงดีล่ะขึ้นหินเหรอ ขึ้นหินได้ไหม ขึ้นหินได้เนี่ย น่าได้นะคุณผู้ชม อึ๊บอึ๊บ โอ้โหไม่ได้ แหมถ้าได้นี่นะ มาแล้ววะ เฮ้ยมาวะ เอ้ย ไม่โดนว่ะกูยิงไงกูเนี่ย ยิงยากชิบหายเลย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วไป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  ตามหลังมาเร็วตามหลังมาเร็ว มาเร็ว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  แล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยอย่าล้นอย่าล้น ไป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  โอ้โหโอ้โหเส้นใยแดงผ่าแปด นี่แน่ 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 นี่แน่เดี๋ยวผมอ๋อมาโอ้ยมันเป็นตัวผู้ตัวเมียแต่อย่าสลบเลย แต่อย่าสลบเลย มึงจะต้องเป็นของเอาตาย นี่แน่ สลบไหม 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 เอ้ย หลับไหม เฮ้ยไม่หลับว่ะ โอ้ยตัวนี้ถึกตัวนี้ถึก ตัวนี้ถึกตัวนี้ถึก ตัวนี้ถึก เรียบร้อยสลบ ได้ raptor มาแล้วตัวหนึ่ง ตัวนี้ตายน่าเสียดายแหละซะเลย โอ้ เอาซะขนตู้ลุกเลยถ้าผมไม่ฆ่ามันผมออกไม่ได้นะบอกเลย เรียบร้อย ใส่นี่ไปด้วย โอ้โห raptor ตัวแรก เฮ้ยเฟี้ยวเริ่มต้นได้ดี จัดว่าเริ่มต้นได้ดีเลย มีไดโนเสาร์ กันบ้านกันเมือง อีเมื่อกี้เสียวตูดมากเลยตอนวิ่งหนีมาแม่งไล่มาเลย หมดเหมือนธนูจะหมด นะ ยาผมไม่ค่อยมีเดี๋ยวหายาก ผมครับของก่อน อา ไอ้บทได้ลิงมาก่อนไม่ได้ใช้ ระวังรอยตัวนั้นตื่น ทำอะไรเพลินๆมาก่อน แบกของมาเลย ตัวนี้มันเป็นไดโนเสาร์กินพืชนะ อย่างน้อยมันก็ช่วยผมหาไม้หาอะไรได้ แต่เราจะเริ่มทำ การเกษตร โอ้นี่ยังไม่ทับเลย นี่เป็นของตัวอะไรวะผมไม่รู้อ่ะ น่าจะเป็นไดโนเสาร์ โหดมาก อันนี้น่าจะเป็นของแบล็คคีนะถ้าผมจำไม่ผิด ก็จะเอาเกี่ยวกับการทำบ้านก่อนแล้วกันนะ ไอ้อันนี้ท่อน้ำ เดี๋ยวเราค่อย นี่ที่ขี่แรปเตอร์ อ๋อจัดว่าแจมผมครับได้ด้วย โอเคเดี๋ยวผมจะครับอันนี้แหละ ไปเลย อาหารสัตว์ ของที่มันจำเป็นก่อนนะ หินเหล็ก โอ้แต่ผมยังไม่มีเหล็กแหละผมยังหาเหล็กไม่ได้เลยอะ เตาผิง โอ้ยครับได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตอนว่าจะเอาอะไรดี ชุดพรางนี่ก็น่าสนใจแต่ผมไม่มีอุปกรณ์ หายากมาก ทำค้าไม่ยากนะเอามาเลยเอามาเลยเอาไม่ครบเซตเลย อย่างน้อยเราก็จะได้ไม่ต้องโดนตัวอะไรมันโจมตีง่ายๆนะครับ นี่มันจะเป็นที่ใส่น้ำโอ้แต่มันหายไม่มีซีเมนต์ เอาของที่ผมต้องใช้ก่อนแล้วกัน เลย คิดว่าต้องได้ใช้ อาวุธประจำกาย เดี๋ยวก็จะมาเรื่องท่อ ดีกว่า จะทำ มาเลย เดินท่อซะหน่อย ใส่มูลสัตว์ ว่าเราอัพเกี่ยวกับบ้านก่อนแล้วกัน เราไปดูสภาพอาการมันเป็นไง เรารอมันตื่นเดี๋ยวเราครับที่นี่รอเลย ครับที่ขี่รอเลย ลูกพ่อรักชื่อว่าอะไรดีเนี่ยเราตื่นก่อนนะ ตื่น ไว้อีก ที่ผมจะลองครับที่ขี่แรปเตอร์นะ ผมน่าจะมีหนังพอนะ ใส่ว่าถ้าไม่มีผมต้องออกไปล่าเพิ่มมันนี่ โอ้ได้ด้วย ตื่นเร็วๆลูกพ่อ ลูกพ่อ เจ้าแรปเตอร์ โอ้ตรงนู้นมีอ๋อจะเป็นไดโนเสาร์กินพืช เอ้ยไม่ใช่ดิตัวนั้นมันตัวกินไข่นี่ไอตัวนู้นที่ผมไม่จับโอเคโอเค เดี๋ยวผมจะไปจับมันอีกตัวเลยระหว่างรอมัน รอมัน มา แล้วอีกตัวเลยเป็นอะไรไป วิธีจับก็ต้องนี่ใช้อันนี้นี่เพราะว่ามันเป็นไดโนเสาร์ที่วิ่งเร็วเราอาจจะวิ่งตามมันไม่ทันนะแต่เราใช้นี้ล็อกแขนมันแล้วเดี๋ยวใช้ธนูสลบยิงมันดีกว่ามันง่ายกว่า เห็นนะ3 2เริ่ม แมะเขาให้ มีซัดไปที่หัว1นัด2นัด3นัด โอเคสลบ เรียบร้อย ตัวนี้มันกินเบอร์รี่ โอเค โอเค มันกินเบอร์รี่ มันกินเบอร์รี่ มาหาเบอร์รี่ให้มันก่อน โอ้ยตอนนี้ได้สัตว์2ตัวเลย คลิปเดียวได้สัตว์2ตัวเลย Very good จะได้มีสัตว์เลี้ยง เริ่มแล้ว เริ่มเจริญ เริ่มเจริญแล้ว โอเค ผมมาหาเบอร์รี่ให้มันก่อน ตัวนี้น่าจะตื่นง่าย ตัวนี้น่าจะตื่นเร็วนะ raptor มันก็อยู่ระดับนิดนึง ช้าๆนิดนึง โอเค นี่ แล้วก็ยัดเบอร์รี่ม่วงให้มัน กินเบอร์รี่ม่วงเข้าไป เบอร์รี่ขาวนี่กินไม่ได้นะ มันจะตื่นเร็วนะ ทิ้งไป เรายังไม่ใช้ โอเค เอ้ย ตัวนี้ตื่นเร็ว ตื่นเร็ว ตื่นเร็วอยู่ เราตื่น เราต้องเลี้ยงให้ดี โอเค ผมไปดู raptor ผมก็น่าจะตื่นแล้วนะ เยส ตื่นแล้ว อ๋อ ไง raptor ใส่อานซะเลย นี่แน่ จัดว่าแจ่ม <laughs> ได้มาแล้ว raptor โห มาถึงก็มาให้จับ มาให้จับยันบ้านเลย มาให้จับยันบ้าน โอ้ ตอนนี้ผมก็น่าจะพอสู้กับตัวอะไรได้บ้างแล้วนะ แต่ตัวใหญ่มันก็ต้องมีเยอะๆ โอเค เดี๋ยวผมเก็บของก่อน แล้วเดี๋ยวผมขับ ขับของไอ้นั่นอีกตัวนี่ว่า ไอ้หนัง เชือก แล้วก็ฟาง ไอ้ โอเค ได้แล้ว ไม่ยาก ไม่ยาก แล้วแต่รอยตัวนู้นตื่น ว่าไง raptor พาไปเห่าหน่อยไหม พาไปเห่าสักที เอา นี่โดดตะครุบ โดดตะครุบ แดกซะเลย โหตีเร็วมาก raptor นี่เป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วมาก โอ้มันต้องถ้ามันมีหลายๆตัวนะมันจะโหดมากเลยนะ raptor เนี่ย แต่เมื่อกี้พลาด จับได้ตัวเดียว อีกตัวผมก็จะจับ2ตัวแล้วนะเมื่อกี้ แม่งดันตายก่อน ธนูแม่งแรงเกิน รอไอ้บักนี่ตื่น เราก็จะมีไดโนเสาร์2ตัวแล้ว เมื่อกี้เหมือนเห็น นี่มาเลย ตัวตะครุบ แดกซะ นี่ ตี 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 เวลอาบไปดี ขอเอาเลือดนำเลย raptor เฮ้ย ผมมีนี้ด้วยว่ะ ผมสามารถคัดชุดพรางได้เนี่ย เล่นไป อ๋อ มันต้องฆ่าไอตัวนั้นนี่เอง มันเป็นนก เฮ้ย ตะครุบ ตะครุบ แดกซะเลย แรปเตอร์แม่งเร็วมาก โห skill มันก็คือ มันสามารถกระโดดตะครุบได้นะ raptor นะ แล้วก็ทำให้ไอสัตว์ตัวเล็กๆเนี่ยมันขยับไม่ได้เลย ตัวที่วิ่งเร็วๆเนี่ย แต่ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าตัวใหญ่กว่ามัน มันไม่น่าจะตะครุบได้ คงจะคุบได้แค่ตัวเล็กๆนะ ตรงนี้เหมือนจะมีน้ำเหรอ บ้าบอ มีแต่หญ้า ต้องหายตัวนั้นมันอารมณ์แบบเหมือนมันเป็นนกเป็ดน้ำนะมาพอมันฆ่าแล้วเราจะได้นี่ มันคืออะไรไม่รู้ขี้มันเหรอนี่เจอแล้วเจอแล้ว นี่เอาไปคราฟชุดพรางเอาไปคราฟชุดพรางแดกซะเลย ยิงไหมแถวนี้ นี่มีปิรันย่าไหม เอาเลยแรปเตอร์ลงไปแดกปิรันย่าซะเลย แต่เฮ้ยมีมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาดิครับ มาดิครับมึงแค่ปิรันย่าโอ้โหเย็ดแม่หลายตัวด้วย นี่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 มาดิมาดิมาดิ โอ้ยมันโหดมันโหดมันโหด นี่โหดเหรอมึงโหดเหรอมึงโหดเหรอมึงโหดเหรอ มาดิมาดิ มาดิมาดิ นี่มาดิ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  มาดิโอ้ยกัดไม่โดนเออ มันสู้มันสู้โอ้มันโหดมันโหดโอ้ยมันกัดแรงมากโอ้ย โอ้ย raptor ผมเจ็บ กัดแรงมากมันกัดแรงมาก นะ raptor ใจเย็นนะลูก มาดิครับ มาดิมาดิ มาดิ มาดิ มาดิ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  มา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 เข้ามา มาดิ raptor กูโหด raptor กูโหด raptor กูโหดมาแดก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  แดกแดกแดก อิ่มไปดิ พอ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  เข้าไปในรังมันโอ้นี่หลงอีกตัวเหรอหลงเหรอ โอ้แต่ raptor มันตีเบามากเลย เวล up damage ซะเลยเป็นไงล่ะ จะตีเร็วๆหน่อย เฮ้ยผมไปดูสัตว์ผมก่อนน่าจะตื่นแล้ว ยังไม่ตื่นเว้ย อันอยู่เนี่ย โอ้ยอีกนิดเดียวเองนิดเดียว เราก็จะทำกรงเลี้ยงสัตว์ด้วยดีกว่าผมว่าน่าเดี๋ยว เจอเหยื่อ ช่วงนี้ขาดแคลนหนัง ขาดแคลนหนัง แคลนหนังขาดแคลนหนัง ขาดแคลนหนังโอ้ตายยากมาก แคลนหนังนี่ตายซะ ตายซะ คนน่ะเหมือน โดโดพิฆาต แล้วก็เสาอะไรอ่ะมันคือเสาอะไรอ่ะ อย่างวะ อ๋อกล่อง โอ้คือกล่องนี้มันดีมากเลยนะคือถ้าเราเก็บปุ๊บอารมณ์แบบมันจะบอกประวัติ และเราก็จะได้ skill ด้วยเราจะได้แบบ level up เนี่ยเลเวลมันจะขึ้นเยอะมากเลยกล่องเนี้ยเนี่ยดูได้2 point เลยในกล่องหนึ่งนะ ถ้าคือเนี่ยอยาก level up เร็วๆก็ออกหากล่อง จะดีมากเลย ก็ไปทาง ผมว่าวิ่งนะผมเอาไว้วิ่งดีกว่าเพราะผมวิ่งช้ามากเลย ไม่สามารถหนีตัวอะไรพ้นเลย raptor ตอนนี้ก็หาหนังก่อนหนังหาเนื้อ ตัวนี้เดี๋ยวผมมาจับไอตัวนี้นี่ผมถ้าที่ผมจำได้นะความสามารถมันคือมันสามารถเพิ่มเลเวลให้กับมอนที่อยู่ใกล้ๆมันได้นะตัวนี้ ทีมกันเดี๋ยวเราค่อยมาจับมัน ไว้ก่อนไว้ก่อน ตอนนี้เราจับทีละตัวค่อยๆจับไปก่อน โอ้ข้างล่างมีแมงกะพรุนด้วย แมงกะพรุน ตรงนั้นก็มีนก วันนี้ถ้าข้ามฝั่งไปเนี่ยก็จะเป็นภูเขาหิมะแล้วนะ ตรงนั้นมีตัวอะไรด้วย เป็นไดโนเสาร์คอยาวนะ โอเค โอ้สีม่วงผมไม่น่าเก็บได้หรอเว้ยผมถึงปะวะลองไปดูก่อน ผมจำไม่ได้ว่าไอ้สีม่วงนี่มันต้องเลเวลไหน ลองดู อยากจะบวกกับเฮ้ย ผมอยากจับนกว่ะจับได้นะ แต่ผมไม่มีธนูยาสลบอะดิ เอาไว้ก่อนไว้ที่หลังไว้ที่หลังเดี๋ยวผมไปคราฟเพิ่มผมไม่มีเนื้อเน่าอ๋อเก็บได้ด้วย คืออะไรอะ อ๋อผมเก็บสีม่วงได้แล้วโอเค แต่ว่าเวลผมก็เยอะอยู่นะอ๋อเวลผม35แล้วแป๊บเดียวเอง โอ level up อย่างเร็ว raptor ตัวหนึ่งละกลางเลยกลางตายมาทีนี่ร้องไห้เลยบอกไว้ก่อน อ๋อได้แล้ว ตามพ่อมาลูก ไปบ้านกัน เฮ้ยที่ขี่บอกมันที่ขี่มา ให้ลูกผมก่อน โอเค มา raptor เดี๋ยวผมไปครับชุดพังก่อนตอนนี้ก็ได้ไดโนเสาร์มา2ตัวแล้ว เติมโดยดีไอตัวนี้มันเอา skill มันคือการเช็คศัตรู มันสามารถเช็คศัตรูที่อยู่ใกล้ๆในระยะหนึ่งได้ ถ้าเอาตัวนี้ไปลงถ้ำก็ดีนะมันก็จะแบบเหมือนช่วยตรวจตาช่วยบอกอะไรอย่างนี้ เอามันเดินไปไหนด้วยก็ดีมันจะบอกแบบอันตรายว่าเฮ้ยอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลแค่ไหนไง เพราะว่าผมจะใช้หนังใช่ไหม หนังผมไปไหนหมดวะ ไฟเบอร์ เน่าอันนี้ผมมีนี่ ครับยาแล้วโอยาผมน้อยมากเลยผมจะครับธนู แต่เนื้อเน่าไม่ค่อยมีอ่ะ นี่ไงชุดพราง เอง หมวก เสื้อ โอ้โหไม่ได้รองเท้า ต้องหามันอีกอะ เวลอัพอีกแล้ว พอว่ะ มันไม่พอ ต้องไปหามาอีก หารองเท้า แล้วจ้า เฮ้ยรออะไร ผมเหมือนคนป่า <laughs> ทำไมศัตรูไม่เห็นเรานะ จะเก็บนี่ไปก่อน ก็ยังทิ้งไม่ได้ กิน ใกล้หมดเลย หาเพิ่ม ไม่รู้เก็บไปก่อน ได้ใช้ ขาดรองเท้าผมต้องหายตัวนั้นเพิ่มแล้ว raptor เนี่ยแหละฮะ ถ้าจะอยู่ใกล้ๆนี่นะ ชอบอยู่ใกล้ๆแม่น้ำ เดินวนๆอยู่แถวๆนี้แหละ นกไปน้ำเนี่ย รู้ว่ามันตายห่าหมดแหละผมคงฆ่ามันหมดแหละ หาไม่เจอเลย ยากมาก เหมือนเราต้องรู้แหล่งมันนะว่ามันอยู่ไหน กบดานที่ไหน ไอตัวนี้ผมอยากรู้มากเลยว่ามันกินอะไรเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะลองไปหาดู เอ้ยไอนี่ตามมาอีก เอาช่วยหน่อยเอา ไอ้ตะคุบได้ ตายมึงตาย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  level up up stamina ให้หน่อย stamina จะน้อยมากเฮ้ยตัวนี้ก็ level up ตัวนี้ที่ผมจะ up ไปทางแบกของเลยผมจะเอาไว้ เป็นตัวที่แบบเอาไว้ขนของ เอาตามให้มันตามผมมาก่อนแล้วกันพาไปหาเวลด้วยเร็วเสาเราจะได้โหด นี่เจอแล้วจะฆ่าได้แค่ลูกกระจอกไปก่อน นี่ raptor ตีเร็วมากเกาเกาคันไหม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 คันมือคันไหมคันมือ แต่ โอ้ยเฮ้ย ไอไดโนเสาร์ขี้ขโมย นี่ นี่นี่มึงขโมยของกูเหรอ ฮะ ของกู แม่งขโมยเนื้อผม ไอตัวนี้เนี่ยอันตรายมากเลยขโมยของ ได้หนังมา หนังที่ต้องใช้ สำคัญมากโอ้ยตัวนี้ได้หนังเยอะมากเลย เยอะมาก กลับไปบ้านก่อน ผมหายตัวนั้นไม่เจอจริงๆอ่ะ หายากมากเลย นกเป็ดน้ำเนี่ยมันไปอยู่ไหนกันวะ แต่โดโด้ ตอนแรกมันมีหลายตัว บ้านผมเนี่ย รอบนี้ผม ลองไปเช็คข้างบนดู มันจะชอบอยู่แต่แถวตามหนองน้ำอะไรอย่างเงี้ย ตามที่ผมสังเกตมานะ ตามหนองน้ำ ไม่มีเลย แล้วลองไปเช็คอีก อยากได้มากเลยผมจะได้ครบเซตไง ครบจะได้เฟี้ยวๆไม่ครบแล้วมันแบบ ไม่ขัดใจ ใจอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวลองไปดูฝั่งนู้นก่อน คุณผู้ชม หาไม่เจอเลย เฮ้ย โอ้ปลาเวนเอ้ยตกใจหมด โอ้ปลาเต็มเลย ป่าตะเลย นี่ รอยอะไรเกยตื้นน้ำร้อนเหรือไง ฮะ ขึ้นมาก็มีแต่ขึ้นมาปลากินมดไม่ใช่หรอกนี่มึงขึ้นมาแรปเตอร์กิน เอ้ยมั่วแล้วกูไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ผมหาไม่เจอช่างมันเถอะช่างมันช่างมัน กลับบ้านดีกว่า จะไปทำล้าวไดโนเสาร์ยังไงก็เดี๋ยว ให้ทำล้าว กันมันไว้ ตัวผมไปไหนแล้วเนี่ย บ้านไปเนี่ย อ๋ออยู่นู่น เพราะ ตาย หน้าบ้านไว้ เฮ้ยมานี่ นี่ ตื้อยิง แหม ลูกรักสองตัวแล้ว โอเค ทำล้าวให้ไดโนเสาร์กันดีกว่า ยังไงเดี๋ยวไปดูตอนล้าวเสร็จกันเลยดีกว่า โอเคนะล้าวของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะเอาแค่นี้ไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยต่อเติมอะไรอีก ผมก็จะเอาสัตว์แบบไว้ที่ปลอดภัยได้แล้ว เอาเป็นไงเฟี้ยว เฟี้ยวไหม เติมหนัก ได้ เตอร์หนัก ของผม หนักกระเป๋าเหลือเกิน ไปอะไรกัน เยอะมาก ประแจม เตอร์ขึ้นทางก่อน ว่ายังไง part นี้ก็ได้สัตว์มาตั้ง2ตัว โอเค อ๋อ เป็นไง ลูกพ่อ มองหน้าด้วย น่ารัก โอเค ยังไงก็ จบกันไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะมันก็สักพักหนึ่งแหละเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาไล่จับตัวอะไรต่อก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับผม ก็ลากันไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ